สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ครับวันนี้มีรถกระเช้านะครับ มาใหม่มานำเสนอนะครับ ครับ อยู่ที่ไทยทรงพลแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นรถกระเช้านะครับ ขนาด 9 เมตรนะครับ9เมตร70 ยกสูงได้9เมตร70นะครับ ครับตัวนี้เป็นของ Hitachi นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เพิ่งมาถึงเมืองไทยเลยนะครับ เป็นรุ่นนี้ครับแท็กเหล็กนะครับ มีเกียร์ยางนะครับ สำหรับ เดินถนนได้นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับช่วงล่างสวยนะครับเต็ม ครับ ช่วงล่างเต็มเปี้ยเลยนะครับ เป็นเครื่องเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนี่ครับ3สูบนะครับ คูโบต้าครับ3สูบนะครับปั๊มนิ้ว ระบบปั๊มนิ้วนะครับ สภาพดีมากนะครับตัวนี้ ยกสูงได้9เมตร70นะครับ เป็น Hitachi นะครับรุ่น HX99B-2 นะครับ ครับตะกร้ารับได้200กิโลนะครับ ระบบ control น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันดูนะครับ น่าใช้นะครับ ยกขึ้นลงนะครับ control ง่ายนะครับ เดี๋ยวลองสวิงดูนะครับสวิงครับ นะครับ ขับง่ายครับใครก็ขับได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวลองระบบปั๊มนะครับปั๊ม ฉีกตัวซ้ายขวานะครับ นี่ครับ สวนทางกันเลยครับ ครับมั่นใจได้เลยว่าใช้งานได้แน่นอนนะครับ <coughs> ครับ นะครับ ตัวเดินดีนะครับซ้ายขวาปั๊มดีครับ เครื่องดีเลยพร้อมใช้งานนะครับ เช็คญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ สภาพสวยๆเลยครับ Hitachi นะครับกระเช้า9เมตร70ครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองมาชมตัวจริงที่ร้านได้นะครับ ร้านเราอยู่พระราม2ครับไทยทรงพล นะครับ หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ 087-911-8593 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ